ดูเคลียร์กระดูดอก พ่น ปกติเปื่อนๆแน่ นี่จ้า
สอนมาแล้วบ่ได้
ปาด
คิดว่าสิมาพ้อนำแม่น้อยนะ
นี่ จ้า โอ้ย ขาดครึ่ง นี่เพิ่นออกอยู่ในเงา
บรรยากาศหาเห็ดเผาะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองพี่น้อยอีสานบ้านนาจ้ะมื้อนี้ก็พา มาเลาะปลาคือกันตะกองเนาะ
แม่นครับผม
เขามาแต่เช้านั้นเฮาไปเลาะเห็ดดอกก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ก็เห็นบ่หลายจ้ะวันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนมาหาเห็ดเผาะจ้ะ ก็มาพบกันในวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ มาทางป่าบัดสังหอมเนาะ
แม่นครับผม
เดินทางเข้าป่ากับ อายจ้ะพาพาเพิ่นมาหาว่าสิมาหาเห็ดดอกคักๆบ่มีเนาะ
แม่นครับผม
หรือเปลี่ยนแผนมาหาเห็ดเผาะจ้ะนี่ละจ้ะเป็นพะลานไป ไปลุ้นนำกันเบิ่งจ้ะว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้ไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับผม
จุ่มแหลกแหกมัน บดดินจ้า ห่างๆเนาะกำลังเห็นจ้ะอ่ะมันมัน
ครับผม
โดนแน่ๆเลย
อาจสิโดนมา
เบ็ดจุ
มึงอะมาจุ่มเลย
นี่น้อย <laughs> มาจากไหนเนาะเพิ่นนี่
ศอกเดียวเนาะ
ขอโมอยู่ทางหนาเนี่ยเด้อ เห็ดตะไคร้จ้า เปลี่ยนจากหาเห็ดอันดอกมาหาเห็ดเพาะได้ป่ะนี่พี่ เห็ดดอกห่างเนาะ
แม่นครับผม
มาหาเห็ดเพาะจ้ะเห็ดเพาะหนังนะทุกคนนี่ อุปกรณ์ก็ บ่อันนี้ปานใด นี่นี่ ต้องเคลียร์หาแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเห็ดเพาะฝายน้ำเพิ่นสิอุ้ย เรียนออกมาเลยถ้าเห็ดเพาะฝายน้ำเพิ่นสิเป็นใหญ่ขาวๆเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้เห็ดเพาะหนังจ้ะ นี่ดอกใหญ่เพิ่นเพิ่นแตกเนาะ
แม่นครับผม
โอ้เห็ดเพาะหนังล้างก็ง่าย กี่กระแส
แม่นแล้วบ่
มีดอกเดียว นี่ ที่แรกว่าจะพากันกลับ
สังหอมเห็ดหางนำแม่น้อยเนาะ
จ้ะ นี่ เห็ดเด้นี่เห็ดเพาะหนังอย่างดี
หรือจั่งใดสิได้ฝากความหวังไว้กับน้องจอง
นี่นี่
เขาคือเขา พอหนังนำแม่น้อยเนาะ
แม่น ยังอ่อนๆอยู่
แม่น แม่นพอฝ่ายครับน้องแต่พอฝ่ายมันจะเป็นเป็นใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะพี่พี่อู้นี่เด้ พี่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 
เราบ่ได้เตรียมสอนมานะเราบ่ได้
ปาด
คิดว่าเราสิมาพ้อนะแม่น้อยเนาะ
นี่ จ้ะ โอ้ย ขาดครึ่ง นี่เพิ่นออกอยู่ในเงาอันนี้นี่ มองพี่น้องเพิ่นเคลียร์บ่พอนี่ อู้ยพี่พี่ หลายดอกแห้ง นี่ก็แม่นนี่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  ดอกใหญ่ๆนี่ อุ้ยเพิ่นแตกเพิ่นแตก โอ้ย แพงเด้อเด้อเฮ็ดเพาะหนังน้ำบานเฮานี่
แม่น
อุ้ยดีเด้ นี่ พุ่นน่ะ ตัวนี้ไข่ น้อยก็เอาเสียดาย ของแสบ เบิดแล้วบ่ล่ะ พีชอย่างเดียวเนาะ
ออกง่ายบ่
พีชจะมีหน่อย <laughs> ตรงนี้หน่อย พี่ดอกนี่ เคลียร์ กระจายเลย
เปิด
เบิดแล้ว นี่ไง ดอกหนึง ถ้าได้มองละกรรมคือวังหันนะไปแต่ได้แกงเร็วอยู่ สองดอกพี่น้อง
ตัดเห็ดอยู่ไสน้อบาดนี้
นี่
เหลือแค่ปุ๋ยนี่แหละ
นี่ นี่ โอ้ยเป็นยังไงเนาะอยู่ พี่ บ่มีแนวหาก็หาเห็ดเพาะโอ้ยพี่ดิ พี่พี่มาใกล้ๆนี่ นี่ พ่อฝ่ายพ่อหนังเนาะ
แม่นครับผม
เอาน้ำกันจ้ะ นี่ พ่อหนังก็อ่อนอยู่โอ้พ่อฝ่าย <laughs> เย้น้ำจังสิ ดี นี่ อันนี้เป็นเห็ดเพาะฝ่าย น่ะ สอง พี่เด้พี่พี่ อืม ดอกแบบใหญ่ดอก
อืมมาตก
พี่พี่พี่ นี่แม่นบ่ อุ้ยแม่นเห็นบ่ เพิ่นเป็นใหญ่อยู่กับบ่แม่นว่าสีขาวแห้งเนาะ
แม่ครับผม
เป็นใหญ่แบบอันนี้ นี่ก็แม่นเด้นี่ นี่ อุ้ยพี่ดิ <laughs> นี่ นี่ นั่นอีหลีพี่โอ้ไผมากองหินไว้นี่ ไผมากองหินอันอาเพชรเพาะ นี่จ้า คือจังบาวบอยก็เก็บหินอยู่นี่ว่าหันบ่แม่นบ่
ครับอยู่นี่แต่บ่เห็นเห็ด
อยากนอนเนาะ
ก็ของกันนอน
โอ้ยพี่พี่พี่ อุ้ยสาม อืม
ของกินยาเข้าไปแล้วอยากนอนบ่สบายเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อะไรบ่
นี่เด้ พี่พี่ <laughs> อุ้ย
มาเขาเคลียร์ให้กูบ่เห็นว่ะ
<laughs> โอ้ยพี่พี่พี่ จะเป็นกำเลยอยู่นี่ พ่น ปกติเปื่อนๆแน่ นี่อีกแล้วนี่อีกบ่ เบิดโอ้มองนี่พี่ กำใหญ่ๆเลย
เผาเผา
บรรยากาศหาเห็ดเผาะครับพี่น้อง
เผา ยังไม่เผานะจ๊ะ
เท่าบ่
เผา
พากันเคลียร์ครับผมต้องเคลียร์ก็ฉันบ่เห็น
อืม
บรรยากาศคือฝนสิตกนะครับผม
ดำ
ครึ้มมาพี่น้องก่อนนี้แล้วนี่จังหน่อยนี่
บึ้มบ่
ตอนนี้แล้วจังหน่อยตกมาใส่แท้ คนอีกคนหนึ่งครับผมเป็นลุงอยู่เพิ่นครับผม
บรรยากาศดีแห่งพี่น้อง หาเห็ดเพาะ
หายพอน้ำพลานน้ำไม่น่าเนาะ
นี่
บ่ได้เมื่อย่างเมื่อเคลียร์
ไม่เคลียร์เพิ่นนะครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม
นี่โอ้ย
อืม
เห็ดเพาะฝ้าย พุ่นน่ะ เนี่ยไข่ใหญ่ๆเนาะ
อืม
เห็ดอันนี้อาจจะว่าร่างกายเต็มตาได้พี่น้องแต่ว่า
โอ้ยเต็มตานี่ ใช่ล่ะ
เก็บเอากันเด้อนี่
นั่นเอาเลย โอ้ย
เฮ้ย พี่เฮ้ย
ขักหลาย
คักสามจุ่มนี่บ่อย
อู้
ครับ
ทางผมกระเพาะ
อืม
ตามจุ่ม ไปจุ่มแล้วเนาะบ้านบาน
แม่นครับผม
<laughs> มากับอายจ้ะมื้อนี้
ตายอยู่บ่ทาย
ว่าสิพามาหาเห็ดดอกคักๆบ่มี เอามานี่พี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ยอันนี้อ่อนของแท้ นั่น
นี่มันแตกอยู่ได้นี่
พี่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 
หน่อยก็แตกเลยนี่
ดูเคลียร์กันดูได้
เพิ่น
นี่นะหุ่มได้เป็นหุ่มเห็ดเพาะหนังนี่แปลนไว้เลยเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดเพาะฝายมันสิออกน้ำเป็นบาจ้ะ อ้าวกินข้าวแล้วลุยไหม นี่ นี่
นี่บ่แม่นบ่
ฮะ เฮ้ยบ่แม่น นี่ พี่พี่เห็นไหม เออ ขานไปเลยเบ้ย ที่ดอกใหญ่แท้นี่
คัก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 
คักขนาดอุ้ยแม่นตัวแล้วนะ อึ๊บ
สองพุ่นเลย
นี่ แม่นเห็นบ่วะ นี่ ใกล้ๆกันอีกเนาะนี่ เห็ดเพราะ
นี่ดิอยู่ข้างกระตานะ
<laughs> พี่พี่
เก็บเอาในกระตานำนี่ดิ
เก็บเอาในกระตาพร้อม
อืม
อุ้ยพุ่นน่ะ คันแม่นเฮาบ่พออันนี้ แก่ถิ่มนี่นี่
พี่นาห้องโอ้ยโอ้ย
อือฮึ
<laughs> พี่พี่ นั่นเห็นบ่ พี่มาพี่ นี่ นี่ พี่ตัวนี้ก็แม่นอู้ย ตัวนี้คืออยู่เลิกแท้ มันแตกเนาะอู้อ่อนๆเลย เป็นเพาะหนังเนาะ
ครับผม
พี่ เนี่ย
เฮ้ย
อีก น้ำเจาะเพิ่นเฮ็ดเพาะหนังโอ้ยงาม เกี่ยงมันเล่น
ไปแล้วบ่
หอยพี่น้องเพิ่นเคลียร์ เคลียร์หา
หมดแล้วนะ
จ้ะ ฝ่ายหรือหนัง ฝ่าย นี่มะ พี่มาเอาทางพี่เป็นเพาะหนังเนาะ นี่เพาะหนังสีเพิ่น ออกเหลืองๆเนาะ หยำแซ่บ
เสียบลงเดือน
จ้ะ สามดอกอู้ออกอยู่ในหมองแบบเป็นหินเลยเนาะ ต้องฟัน
เห็นปะ
อืมเป็นเหยื่อขาวๆหน่อยเนาะ
ครับผมว่าท่านเป็นอันนี้เนาะ
แม่นบ้านเป็น
ป๊าด้
อุ ย ก้อนใหญ่แท้อุ้ย พี่ อืม พี่ น้ำหินเนาะ น้ำหินก็ออก ใช่ล่ะ
อือฮึ
โอ้นี่
มันเห็นสองตัว
จ้ะ
สาม
สาม อีก
มันหมุนขึ้นมาของเพิ่นเนาะจัน
สี่ห้า
หมุนขึ้นมาน้ำหินเลยเนาะ
แม่น นี่จ้ะ ออกใหม่ก็อ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่ เห็ดเผาะ นุ้ยท้องห้องกี่เขาแล้วว่าหันไปเลย
มันเข้าไปว่าหัน
อุ้ย คือขึ้นยากเลยโอ้ย ดำแล้วตอนนี้
แคบบ่
โอ้ยนี่ก็แก่
มันแก่หมดแล้วบ่โอ้ยตัวนี้อ่อน
อุ้ยนี่ผัดอ่อน
ก็ให้มันให้ไฟพามัน
พี่เด้ น้องมาเฮือนเขาจังเหลือกเอาอีกเนาะ
อืมครับผม
นี่จ้ะน้ำหินก็มี
เฮาเฮาไปล้างเบิ่งเวลาเราบีบเบิ่งเราจั่งบ่เสียดาย
จ้ะ
นี่เราบ่บีบมันสิเสียดายเทื่อดอกใดมันอ่อน
ดิน
นี่จั่งซั้นบ่แม่นบ่
ไหน
อืมกิน
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่นเนาะ
นี่ก็แม่นโอ้ยนี่อ่อนอยู่นี่ พี่เด้ นี่นี่ก็ เอาอุ้ยแต่ งัดบ่ขึ้น อ่อนสำเนียนี่เพิ่นก็เกิดแบบเป็นบุบๆจังซี่แล้วหินเนาะ
อยู่จั่งซั้น อืมครับผม
ใจตัวใดก่อนหินใจตัวใดเฮ็ดเพาะ
อยู่ในแต่สีบ่คือกัน
พอฝ่ายเนาะคันเป็นเพาะหนังนี่เหลืองๆคือกันนะ เดี๋ยวเราจะสิเอาไปล้างออกอีกจ้ะ
แม่นครับผม
ดอกใหญ่เป็นเห็ดเพาะหนังเนาะ
แม่นครับผม
มันมีหกนั่นที่มันเป็นแปลนมา
มีดอกเดียว เฮ้ย
อยู่สูงๆบ่เห็นเลย
ดอกใหญ่คัก
นี่เสือมันเบิดเลยนี่น่ะเห็นบ่
นี่ ปีน่ะ
นี่ น่ะ
วาด
โอ้ถ้าหาในที่ก่อนหินมันจะเป็น
โอ้
พอเนาะ
นี่จ้ะ นี่ อ่อนๆเลย หาไปใส่ตู้ไว้ ปัญญามบ่มีอยากให้เด้อ อืมตัวนี้สอง นี่แม่นนี่จักดอก นี่ดอกหนึ่ง คือมีหน่อย
ได้ดอกเดียว
นี่จ้าแม่น้อยไทยเอง แต่กล่องเพิ่นบ่ค่อยสบายกินยาแล้วอยากนอน อืมเปลี่ยนบรรยากาศเด้อจ้ามันนี่ ดอกหนึ่งเห็ดเผาะหนัง เพาะหนังโอ้หน่อยๆจ้ะกำลังออก เพาะหนัง นี่จ้ะ หอยเพิ่นถือเจาะ เสียดาย นี่พี่น้องจ้ะ ออกใหม่แต่เป็นหนังดอกน้อยๆนี่ ป่าหาเห็ดเผาะของเฮามื้อนี้จ้ะ พาเปลี่ยนบรรยากาศ เป็นป่า ไฟใหม่จ้ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝายรวมกันนะจ๊ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง อากาศแจ่มใส ดูเคียก็ดูได้เด้อพี่น้องจ้าเห็ดเผาะนี่ เพิ่นอยู่ในดินจ้ะ เป็นแต่เห็ดละโงกออกขนาด เราหาเห็ดดอกก็ว่ามีจ้ะห้างล่ะ เพิ่นห้อยพี่น้องเพิ่นเคลียร์จ้ะนี่ห่ม ออกน้ำหอมจิกหอมห่างจ้ะ เอาไปหน่อยก็สิไปหาเลาะเคลียร์เบิ่งน้ำเพิ่นก็จะบาดนี่ จ้า สอง อันนี้ฝนสะเพิ่นออก แนมง่ายจ้ะ ดอกนึง อู้ดีจ้ะ ดอกยังใหญ่ เพาะนาง ดอกนึง นี่จ้า ฝนตกใส่เพิ่น สะดินออกก็แนมง่ายจ้ะไม่ต้องเคลียร์เลย ว่าบางดอกก็ได้เคลียร์ เอาไว้แต่ก้อนหินจ้ะ พี่ สาม เคลียร์หาเดี๋ยวสิละจ้ะ นี่จ้า ดอกใหญ่เพิ่น เพิ่นเป็นปลาไฟใหม่เด้อจ้ะ ตัวเพิ่นก็สิเป็นพระลานจ้ะ พระลานหิน หาเห็ดเพาะก็หาน้ำจังสีเด้อจ้ะ ของปลาไฟใหม่นี่จ้ะ ข้างๆนี่เอาหาเห็ดเพาะ แต่กองอื่นว่าอยากไปรอเบิ่งเห็ดดอกอีกจะข่าวเพิ่นว่า รอเบิ่งอีกจะข่าวก็สิออกเมื่อแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วจ้ะ เห็ดเพาะก็มานได้พละแกงด้วยจ้ะ แกงน้อยๆหาเธอแหลกเนาะจ้ะ ไปลุ้นน้ำกันจ้ะว่าเฮาไปเลาะเห็ดดอกนี่เฮาสิสุกสิมันบ่ เฮาสิพอเห็ดหยังแน่จ้ะ เห็ดบดดินจ้าข้างทาง แต่กล่องเพิ่นให้เบลหน่อยยางเพิ่นไปเบิ่งเห็ดกอจ้ะ ออกจากโฮมเห็ดเพาะอุ้ย พี่น้องจ้า ดอกใหญ่แห้งปุ้ยบดดิน นี่จ้า งามแห้ง บดดิน แต่ว่าเพิ่นออกห่างแล้วจ้ะเพราะว่า เพิ่นออกดนล่ะ หอดบานแล้วเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้ะ เทออกก็ได้แกงใหญ่อยู่เนาะเห็ดเผาะ ก็ทายเนี่ยบ่ทายเนี่ยละจ้ะ บ่เธออยู่ไกลกันกับบ่ได้ทายเนาะมีเห็ดเผาะนางเห็ดเผาะฝ่ายเด้อจ้ะ นี่นี่ละจ้าผลงานของเฮาเนาะ
แม่นครับผม
ว่าสิไปเขาเห็ดดอกนั่นพิษพิษผาดเห็ดบ่มีเนาะ
แม่น
ก็เลยได้มาหาเห็ด เผาะจ้ะ
ตากล้อง ตากล้องย่างเข้าไป ไปพ้อพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่มี ก็เลย
พี่น้องเขาก็ว่าบ่ได้คือกันเนาะ
แม่นครับผม
ได้ก็ได้บ่หลายจ้ะแต่ว่ามื้ออื่นก็สิหาแถวเก่าละจ้ะแถวหนองจอง อันนี้เป็นเห็ดบ้านสร้างหอม ครับผมนั่งลงนั่งลงนั่งลง พี่เกียมโดนใส่ มีเห็ดเพาะนางเห็ดเพาะฝ่ายเด้อจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได้กะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่ มิวหน่อยก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า ไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าแล้วตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
มื้ออื่นเริ่มใหม่จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าผลงานของเราก็ได้แกงใหญ่อยู่จ้ะคุณนะ
แม่นครับผมสวัสดีครับผม
จ้า ล้างเฮ็ดแกงจ้ะ